หุ้นญี่ปุ่นทำนิวไฮแม้อดีตกรรมการชี้ บี โอ เจ จะขึ้นดอกเบี้ยเดือนเมษา ไม่ต้องแฮกแล้ว SEC อนุมัติ spot Bitcoin ETF กรรมการเฟดสาขานิวยอร์กมองนโยบายการเงินตึงตัวพอแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทยครับก็อัปเดตข่าวเช่นเคยครับเมื่อตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ ค่อยเงียบลงไปหน่อยนะครับผมก็ต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะครับที่ตลาดก็ไม่ได้ผันผวนมากนักนะครับผมก็กลับสู่ระดับปกตินะฮะความผันผวนปกตินะครับเมื่อเทียบกับข่าวที่ไม่ได้มีอะไรใหม่มากนักนะฮะก็จะมีในฝั่งของญี่ปุ่นครับที่ปรับตัวบวกขึ้นสองวันติดแล้วก็ค่อนข้างแรงด้วยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆปัจจัยพื้นฐานแทบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะลูกค้าหลายคนก็ถามเข้ามาก็ต้องบอกว่ามีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนไปไหมจริงๆอ่ะไม่มีนะในโดยเฉพาะในเชิงบวกเนี่ยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมๆแล้วก็เป็นการเก็งกำไรแบบเดิมๆก็คือเอ่อก็นักลงทุนก็จะมองว่าอ่ะเดี๋ยวเงินเยนอ่อนนะอ่อนก็จะดีกับพวกหุ้นที่มันเป็นส่งออกนะฮะแล้วก็หุ้นญี่ปุ่นโดยเฉพาะในนิกเกอิสองสามห้าที่เป็นหุ้นใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์อะไรพวกนี้ฮะที่เป็นตัวส่งออกนะก็เลยบอกเอาเข้าไปเก็งกำไรกันเข้าไปนะครับผมแล้วก็ทำให้สองวันที่ผ่านมาบวกขึ้นมาแล้วก็ทำนิวไฮไปได้นะทั้งที่จริงแล้วนะครับถามเป็นข่าวใหม่ไหมจริงๆเงินเยนก็ออกมาทั้งปีที่แล้วแล้วถ้าไปดูงบนะตัวพวกส่งออกญี่ปุ่นปีที่แล้วนะไม่ได้ดีเลยนะฮะก็แปลว่านะครับพวกที่เงินเยนที่มันอ่อนจริงๆเนี่ยนะครับถามว่ามันเป็นประโยชน์กับพวกส่งออกไหมก็คือ จริงโดยปัจจัยพื้นฐานแล้วมันเป็นนั่นแหละแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็คือบริษัทส่งออกต่างๆเนี่ยไม่สามารถกอบโกยได้เพราะว่าก็ทั่วโลกเศรษฐกิจชะลอตัวนะฮะมันจะมีแค่ในฝั่งของอย่างพวกรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับที่มันที่มันดีนะครับก็กลายเป็นว่าเอ่อมันน่าจะเป็นเชิง sentiment ซะมากกว่าที่นักลงทุนมองว่าก็ทั่วโลกเขาเอ่อเขาขึ้นเอเชียเนี่ยที่เหลือคือดอกเบี้ยกันหมดเศรษฐกิจมันชะลอตัวก็ไม่ค่อยชัวร์กันเล่นญี่ปุ่นดีกว่านะฮะก็ story มันมาแหละถึงแม้ปัจจัยพื้นฐานจะไม่มานะก็เล่นกันไปเก็งกำไรกันไปแล้วก็หุ้นก็ new high นะฮะแล้วราคา valuation นี่ก็แพงสุดกูเลยนะครับก็ Eastspring ก็เป็นอีกอย่าง Eastspring ของเราก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ไม่ค่อนข้างกังวลนะกับตัวตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่มันปรับขึ้นมาค่อนข้าง new high คือเป็นบวกปีที่แล้วนะโอเคเพราะว่าเอ่อเงินเยนอ่อนถูกไหมฮะสนับสนุนตัวส่งออกแล้วก็ท่องเที่ยวมันก็บวกบ้างแหละถึงมันจะไม่ได้บวกเยอะอย่างที่คาดนะบวกบ้างแล้วก็ทาง บี โอ เจ เขาเนี่ยนะครับเขาผ่อนคลายนะโอเคมันหุ้นญี่ปุ่นควรจะบวกแต่ว่าถ้าบวกกัน New High เสมือนหุ้น Tech Valuation แบบว่า พี อี ยี่สิบ เท่าแบบนี้เราก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะครับก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นบวก New High ได้นะฮะจากที่ค่าเงินเยนอ่อนนะหุ้นญี่ปุ่นพวกส่งออกอะไรพวกนี้นะครับมันก็ปรับตัวเป็นบวกขึ้นมานะอย่างไรก็ตามก็เดี๋ยววันนี้มีอัปเดตให้ฟังว่าจริงๆโดยปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับมัน ดอกเบี้ยมันใกล้ขึ้นแล้วหรือเปล่านะฮะก็มีอดีตกรรมการท่านหนึ่งเนี่ยออกมาให้ความเห็นและก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับก็มาดูตลาดหุ้นเมื่อคืนกันก่อนนะครับผมก็ สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมตลาดหุ้นทั่วโลกก็ค่อนข้างจะทรงๆนะครับก็มีตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับปิดบวกได้เล็กน้อยนะที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวโจนส์ก็บวกที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ ก็บวกที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคืนนี้ทางสหรัฐเขามีการอนุมัตินะฮะในส่วนของ Bitcoin ตัวที่เป็น spot Bitcoin อี ที เอฟ นะฮะเป็นกองแรกเป็นครั้งแรกนะฮะที่อนุมัติประเภทนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะครับก็ทำให้พวกที่เป็นเทคที่เกี่ยวข้องกับเอ่อ Bitcoin เอ ไอ อะไรพวกนี้นะฮะก็ได้ sentiment ไปด้วยนะฮะผมบอกว่าโอเคนักลงทุนเอ่อ SEC กลต.สหรัฐเอ่อน่าจะผ่อนคลายและน่าน่าจะไม่ได้แบบว่ากังวลกังวลอะไรมากมายเรื่องของ Bitcoin ก็อนุมัติแล้วนะก็น่าจะทำธุรกิจตรงนี้ได้เพิ่มอะไรประมาณนี้นะฮะก็ได้ sentiment เชิงบวกกันไปทั้งตลาดเลยพวกที่เป็นพวก tech tech นะครับใครด้วยใครที่มันเป็นโดยตรงเนี่ยก็บวกแล้วแต่ส่วนใหญ่พวกที่โดยตรงกับคริปโตจะเป็นบริษัทขนาดเล็กมากกว่านะครับก็จะมีพวกบริษัทขนาดใหญ่ที่ได้ไปด้วยนะแบบอ้อมๆนะอย่างพวกแบบการ์ดจอ NVIDIA อะไรพวกนี้มันก็จะอ้อมๆนะแบบว่าคนซื้อการ์ดจอไปทำ Bitcoin หรือว่าพอ Bitcoin คริปโตมันฮิตมากๆปั๊บคนก็ต้องใช้พวกเทคโนโลยีที่มันเยอะขึ้นฮาร์ดแวร์ที่มันเยอะขึ้นอะไรแบบนี้มันจะเป็นอ้อมๆนะอ้อมๆที่บวกไปด้วยนะครับก็ตัวของยุโรปครับก็ทรงๆครับเมื่อคืนนี้นะ Stoxx หกร้อยก็ลบเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะก็ flat ครับ ดัค เยอรมันก็ flat ครับนิ่งกันหมดเลยช่วงนี้นะตัวของยุโรปนะครับเอ่อนิกกี้สองสองห้าฝั่งญี่ปุ่นครับก็อย่างที่เล่าไปว่า New High นะฮะก็จะเป็นตัวปิดที่เพิ่มขึ้นมา สองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บวกต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะเมื่อวานนี้ก็บวกเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ซี ไอ สามร้อยของจีนนะครับก็ยังคง ซึ่งซึมต่อเนื่องนะฮะก็ลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฮั่งเซ็งลบไป ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เปิดปีมาหุ้นจีนเนี่ยนะไปได้ sentiment เชิงลบในสัปดาห์ที่แล้วเยอะหน่อยอย่างเงี้ยเราอัปเดตกันมาในแต่ละวันนะครับก็คงต้องรอว่ามีปัจจัยอะไรมาช่วยบวกไหมจะตั้งแต่เปิดปีมาในจีนยังไม่ค่อยมีอะไรเป็นข่าวบวกสักเท่าไหร่นะครับแต่ข่าวลบก็จะเป็นเชิง sentiment หมดเลยนะยังไม่ได้มีข่าวในเชิงแบบ fundamental เลยนะก็เป็นเชิง sentiment ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็นะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีกับพวกรัฐมนตรีอะไรพวกนี้นะออกมาพูดแบบในเชิงแบบว่าพูดถึงการเลือกตั้งไต้หวันบอกว่าเดี๋ยวไต้หวันต้องคิดดีๆนะนะฮะอะไรอย่างนี้หรือว่ามาพูดในเชิงที่ว่าจีนเนี่ยจะไปจีนจะไม่ยอมนะให้พวกที่เป็นหัวรุนแรงในไต้หวันที่จะไปเอียงสหรัฐเนี่ยนะแล้วมากระทบความมั่นคงชาติอะไรประมาณนี้ก็จะมีพวกหลายๆรัฐมนตรีออกมาพูดเหมือนคงเหงนิดหนึ่งนะก็เลือกตั้งทางไต้หวันวันที่สิบสามนี้ก็ก็สุดสัปดาห์นี้นะฮะก็ก็ก็แอบมีเอ่อมีมีพูดกระทบนะในฝั่งไต้หวันสักหน่อยก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันในสัปดาห์หน้านะฮะเราคงอัปเดตกันว่า เลือกตั้งไต้หวันเป็นอย่างไรนะก็จะเป็นตัวที่กำหนดทิศทางนะครับของ การเมืองระหว่างสหรัฐกับจีนในปีนี้ว่าจะว่าจะว่าจะออกมาในรูปไหนนะครับผมก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราว่ากันนะครับ เอ่อ Sensex เมื่อวานนี้นะครับบวกเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เซ็ตบ้านเราก็ flat flat นะครับ เจ ซี ไอ ของอินโดบวกเล็กน้อย ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เวียดนามก็บวกเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทองคำน้ำมันครับทองคำเนี่ยลบเลยเล็กน้อยครับปิดที่ สองพันสามสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับหรือว่าลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ นะปิดที่ เจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือว่าลบลงไป หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับพันธบัตรสองปีสหรัฐครับก็ flat flat ครับปิดที่ สี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับก็พันธบัตรสิบปี ของสหรัฐนะครับปิดที่ สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง basis point นะฮะก็ตามพันธบัตรก็นิ่งๆครับส่วนตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้นะครับตัวที่เด่นๆจริงๆเนี่ยจะมีตัว เอ่อ inventory นะครับผมหรือว่าเป็นตัวปริมาณน้ำมันในคลังของฝั่งสหรัฐเนี่ยนะฮะมันก็มันเยอะกว่าที่คาดมันมันเพิ่มเยอะกว่าที่คาดเยอะมากครับก็ตลาด forecast ไว้ว่าน่าจะลดลง หกแสน นะครับออกมาจริงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นล้านสามนะครับซึ่งมันแปลว่าอะไรก็การที่น้ำมันในคลังมันเพิ่มขึ้นก็แปลว่าขายไม่ออกนั่นแหละนะครับมันก็แปลว่า demand ความต้องการการบริโภคซื้อน้ำมันในประเทศของสหรัฐเนี่ยมันไม่ดีนะครับซึ่งมันก็คือน้ำมันน้ำมันนี่เป็นน้ำมันรวมสหรัฐก็มันก็แปลว่ามันก็ทั้งผู้บริโภคทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่อยากใช้น้ำมันเยอะไม่อยากท่องเที่ยวด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นพวกโลจิสติกนะโลจิสติก คนส่งสินค้าก็ถ้าโรงงานขายสินค้าไม่ดีเขาก็ไม่ผลิตเพิ่มไม่ขายของเพิ่มไม่สั่งสต็อกเพิ่มมันก็รถบรรทุกมันก็แล่นน้อยลงนะฮะน้ำมันมันก็หายไปอ่ะอันนี้ก็ได้นะแล้วก็เดิน เอ่อพวกท่องเที่ยวด้วยนะฮะเครื่องบงเครื่องบินรถทัวร์ทัวร์รถไฟอะไรพวกนี้ที่มันใช้น้ำมันกันเนี่ยนะก็มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคือมันก็โดยรวมๆแล้วมันก็รวมมาจากหลายๆอย่างที่มองว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆมันอาจจะไม่ไม่คึกคักมากนะแล้วทำให้ inventory เพิ่มนะครับก็เลยพอ demand ไม่ดีปั๊บราคาน้ำมันเมื่อคืนก็ตกลงมาด้วยนะครับแล้วก็จริงๆก็เป็นเชิงเอ่อ อาจจะมองได้สองทางเนาะก็ช่วงถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยนะครับช่วงนี้เรานักลงทุนเนี่ยอยากให้เศรษฐกิจมันชะลอนะถ้าน้ำมันเหลือบริโภคไม่ดีเศรษฐกิจชะลอธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็ต้องเร่งลดดอกเบี้ยไงนะฮะจริงๆก็เป็นเป็นเป็นช่วงนี้เราเราเราเป็นกองแช่งนะสำหรับตัวของฝั่งสหรัฐก็คือขอให้เศรษฐกิจมันชะลอตัวลงหน่อยนะจะได้เร่งลดดอกเบี้ยหุ้นจะได้ไปต่ออะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐมันชะลอตัวลงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ อ่ะมาดูข่าวกันบ้างนะครับผมก็หุ้นญี่ปุ่นทำนิวไฮไปเมื่อคืนนี้นะครับผมก็หลักๆเนี่ยนะก็จะเป็นเรื่องเรื่องเก่าเล่าใหม่นะที่ทำให้หุ้นญี่ปุ่นบวกต่อเนื่องก็เงินเยนอ่อนนะครับหุ้นส่งออกไปดีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็จริงๆเมื่อคืนนี้มันมีข่าวลบออกมาด้วยคือตัวของอดีตกรรมการท่านหนึ่งนะครับผมก็เป็นอดีตกรรมการและเคยนั่งเป็นบอร์ดของ บี โอ เจ นี่แหละนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับไป เอ่ออยู่กับในเอ่อรู้สึกว่าทำงานเป็นเป็นเป็น เอ่อที่ปรึกษานะครับผมตัวของเฟดแล้วก็ทางทางทาง อี ซี บี นะครับคนนี้แกชื่อว่าทางคุณซากุไรนะครับผมก็แกก็ออกมาให้ความเห็นแบบนี้ครับผมแกก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกไปกระซิบถามเพื่อนนะฮะไม่ได้บอกแหล่งข่าวนะแต่ว่าแกก็บอกไปถามถามมาเนี่ยแกชื่ออย่างนี้แกชื่อว่า บี โอ เจ เนี่ยเดี๋ยวจะ เลิกดอกเบี้ยติดลบคือตอนนี้ดอกเบี้ยของญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแกบอกเดี๋ยวจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนเมษายนนี้เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะสวนทางกับในตลาดนะตอนนี้สิ่งที่ตลาดคาดกันอยู่เนี่ยคือตลาดมองว่า บี โอ เจ น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแหละแต่อาจจะไปขึ้นแบบหลังปลายปีครึ่งปีหลังอะไรแบบนี้แบบว่าปีนี้คือที่ตลาดมองตอนนี้คือ บี โอ เจ น่าจะขึ้นดอกเบี้ยสักหนึ่งครั้งในปีนี้คือขึ้นจากลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเป็นศูนย์เนี่ยน่าจะสักครั้งหนึ่งหรือเต็มที่ก็สองครั้งนะ ก็จากลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เป็นศูนย์อีกทีแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง อีกทีนะครับแล้วพอมันครั้งเดียวเนี่ยตลาดก็เลยมองว่าไม่น่าไม่น่ารีบนะก็น่าจะแบบไปขึ้นกลางปีปลายปีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคุณซากุไรบอกเฮ้ยเขาเป็นอดีตกรรมการเขาอ่านเกมแล้วเนี่ยนะฮะเขามองว่าเมษานี้จัดเลยนะฮะเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงแล้วก็มันมีเรื่องของ yield gap นะคืออัตราส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยของญี่ปุ่นกับทั่วโลกเนี่ยมันมันมันสูงสูงป่ะมันทำให้ค่าเงินอ่อนแล้วมันอ่อนเกินไปแล้วนะมันไม่ดีนะคืออ่อนแล้วมันดีกับเอกชนคนส่งออกแต่ว่ามันไม่ดีกับประชาชนเพราะว่านำเข้ามาแพงขึ้นต้นทุนการใช้ชีวิตมันแพงขึ้นนะครับผมเขาก็เลยมองว่าจริงๆ บี โอ เจ เนี่ยพร้อมแล้วที่จะขึ้นดอกเบี้ยอาจจะรอตัวเลขเศรษฐกิจสักนิดนึงนะเพราะว่าเออถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ดีเดี๋ยวขึ้นดอกเบี้ยมามันก็มันก็คือมันก็จะลดค่าใช้จ่ายประชาชนแต่มันทำให้เศรษฐกิจ drop เช่นเดียวกันเขาเอาขอให้ตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมามีทรงๆดีกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับมันทุกอย่างก็จะน่าจะดีขึ้นแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทางคุณซากุไรเขามองแล้วมันตรงกับที่ Eastspring เรามองคือภาพภาพนี้ที่เราโชว์ขึ้นมาเลยครับก็ภาพนี้มันจะเป็นตัวที่เราเรียกกันว่าชุนโตะนะครับหรือว่าเป็นการประชุมระหว่างตัวของสหภาพแรงงานนะครับกับทาง ตัวแทนเอกชนเนี่ยนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนี้นะครับก็มันจะเป็นการคุยกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ย ควรจะขึ้นเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ค่าจ้างประมาณเท่าไหร่เพราะว่าค่าก็ดูจากค่าครองชีพเงินเฟ้ออะไรพวกนี้นะครับก็ตอนนี้ survey ล่าสุดมันก็ยังอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราไป survey นี่คือไปถามพวกพวกสหภาพแรงงานนะฮะว่าเขาอยากได้เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ไปถามภาคเอกชนว่าเขายินดีให้เท่าไหร่ survey ตอนนี้มันมันอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้ามีนาคมนี้นะครับขึ้นจริงๆ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะก็คือค่าจ้างโดยเฉลี่ยมันขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอ สี่เปอร์เซ็นต์ ปั๊บก็เงินเฟ้อก็ต้องมาการบริโภคก็ต้องมานะก็ค่าจ้างขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเฉลี่ยนะเฉลี่ยนะของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นจริงปั๊บนะคุณซากุไรก็มองว่าขึ้นปั๊บเดือนถัดมาเมษา บี โอ เจ ก็บอกเฮ้ยพร้อมแล้วสหภาพแรงงานขึ้นแล้วนะครับผมตัวเลขเศรษฐกิจการใช้จ่ายมันน่าจะสไปค์ขึ้นแล้วก็พร้อมเลยนะเราเชื่อว่า บี โอ เจ รอแค่นี้แหละนะครับผมก็ก็ก็เป็นภาพที่คุณซากุไรมองนะแล้วก็คล้ายๆเอ่อมองค่อนข้างจะเหมือนนะกับจากที่ Eastspring เรามองนะครับผมก็เป็นอะไรที่ตอนนี้นะครับมันมันสุดโต่งไปคนละข้างระหว่าง Fundamental นะฮะของญี่ปุ่นที่ทรงๆนะกลางๆออกไปทางลบๆหน่อยนะฮะแต่ว่าหุ้นเนี่ย new high new high เสมือนว่าทุกอย่างมันสดใสมากนะครับมันก็ไปคนละทิศคนละทางนะฮะก็ค่อนข้างจะแอบน่ากังวลนะสำหรับในมุมมองของของของ Eastspring เรานะครับแต่ก็หลายๆเจ้าเขาก็เชียร์นะหลายๆเจ้าเขาก็มองว่าแพงแล้วแพงอีกนะตลาดตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะเราอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นนะครับ อ่ะมาดูข่าวถัดไปนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะกลตสหรัฐโดนแฮ็กนะครับ วันนี้ก็บอกว่าไม่ต้องแฮ็กแล้วนะฮะอนุมัติให้แล้วนะนะครับผมก็หลายๆฝ่ายก็ก็คิดขึ้นไปนะว่าเมื่อวานจริงๆอาจจะไม่ได้มีใครแฮ็กก็ได้นะก็คือโพสแล้วอาจจะมีเด็กๆที่ทำที่ดูแล Account Twitter อยู่แล้วก็โพสต์ไปก่อนแล้วก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นเอกสารยังไม่เสร็จนะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยต้องโฮกลับแล้วก็บอกว่าก็เขินๆนะก็เลยบอกว่าโดนแฮ็กอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็มีคนแซวกันนะสุดท้ายแล้วเมื่อวานโดนแฮ็กปั๊บยกเลิกไปนะฮะวันนี้ออกมาบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยอนุมัติจริงๆแล้วนะครับผมก็จะเป็นการอนุมัติตัวของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับก็ถามว่าเอ๊ะแล้วในตลาดมันไม่ได้มีเหรอนะครับก็ต้องบอกว่าในตลาดวันนี้ที่มันเทรดกันอยู่ที่เป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นกองทุนหรือว่าที่มันเกี่ยวกับ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยนะมันจะมีสองแบบอันหนึ่งก็คือเป็น อี ที เอฟ เลยนะครับที่เทรดบนฟิวเจอร์นะครับคือเขาจะไม่ถือ Bitcoin จริงๆ จะเป็น อี ที เอฟ ที่ไปทำสัญญากับธนาคารว่าเอ้ยขอซื้อ Bitcoin Future นะอะไรอย่างนี้นะมันก็จะอ้อมๆราคามันก็จะไม่ได้ลิงก์กับ Bitcoin โดยตรงจะลิงก์กับ Future นะครับแล้วก็ไม่มีการถือ Bitcoin โดยตรงมันก็จะไม่น่ากังวลเท่าไหร่คือสิ่งที่กลตเขากังวลคือกองทุนถ้าถือ Bitcoin โดยตรงเนี่ยคุณดูแลเป็นไหมคือสมัยก่อนกองทุนคุณถือ อี ที เอฟ เป็นกองทุนนะเนาะก็สมัยก่อนกองทุนเขาถือสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นเป็นตราสารหนี้มาก่อนแล้วเนี่ยคุณมาถือ Bitcoin โดยตรงเนี่ยเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวรักษาไม่ดีเนี่ยเทรดไม่ดีทำไม่เป็นทำทำตัวของ key token หายเนี่ยแล้วมันเข้าถึงไม่ได้ลูกค้าทำไงอะไรอย่างเงี้ยเขากังวลมาเลยไม่ไม่ยอมให้ถือโดยตรงนะครับมันจะมีแบบนี้แบบหนึ่งแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่มีเนี่ยจะเป็นตัวอย่าง Grayscale Trust นะครับมันจะไม่ใช่ อี ที เอฟ ไม่ใช่กองทุนจะเป็นกอง trust เป็นกองทรัพย์สินมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนอสังหาฮะเหมือนกอง trust อสังหาคือ treat มองตัวของ Bitcoin เนี่ยเป็นเหมือนสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่มา back กองทุนนะฮะแต่ว่า trust เนี่ยมันก็เป็นกองทรัพย์สินนะเงินเข้ามาปั๊บเงินเนี่ยเอ่อตัว treat ของตัว Bitcoin เป็นทรัพย์สินที่มัน back อยู่ข้างหลังนะครับก็ต้องมีคนดูแลแยกออกไปมันจะทุกอย่างมันจะไม่ได้ compact อยู่ในกองทุนเพราะนั้นหนึ่งก็คือกองทุนก็จะไม่ flexible มากนักนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้ถือ Bitcoin โดยตรง นะมันไม่ได้ flexible มากนักนะแล้วก็ตัว trust เนี่ยนะครับพอมันไม่ flexible ปั๊บตัว trust เขาจะไม่ได้ขยายขนาดกองทุนได้อย่าง flexible มันจะไม่เหมือน อี ที เอฟ ที่เป็นกองทุนนะคนลูกค้ามาลงทุนเพิ่มปั๊บอ่ะก็ไปซื้อ Bitcoin เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่อย่างนั้นมันจะแบบซื้อมาที่หนึ่งนะเหมือนเหมือนซื้อตึกมาตึกหนึ่งซื้อ Bitcoin มาจำนวนหนึ่งตั้งเป็น trust แล้วก็ขยายไม่ได้ขยายไม่ได้ง่ายๆแหละแล้วสินทรัพย์มันต้องแยกกันมันก็จะมีความ เอ่อเอ่อมันจะมีแบบถูกจำกัดไว้ในระดับหนึ่งอาจจะมีแบบเนี้ยสองแบบที่มันมีในตลาด รอบเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกที่กลตของสหรัฐอนุมัติเป็น spot Bitcoin อี ที เอฟ เลยคือเป็นกองทุนที่ถือ Bitcoin โดยตรงนะครับเพราะนั้นก็ความเสี่ยงมันก็ double ครับเพราะว่ากองทุนเนี่ยมันจะต้องถือ Bitcoin โดยตรงนะแล้วก็เราที่เป็นนักลงทุนก็จะต้องเชื่อใจมากเลยว่ากองทุนเนี้ย นะฮะเขาจะสามารถดูแล Bitcoin โดยตรงได้นะไม่มีใครเอ่อคนที่คนที่เป็น trustee ที่มาดูเนี่ยมันจะดูไกลมากขึ้นมันจะไม่เหมือนกอง trust ที่ trustee เขาเขาดูโดยตรงนะมันชั้นมันจะแคบลงนะครับความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นกองทุนจะดูแลได้ไหมนักลงทุนมาซื้อมาขายแล้วเนี่ยจะขยายกองไปซื้อขาย Bitcoin จริงได้ทันหรือเปล่านะครับก็จะเป็นอะไรที่อนุมัติออกมานะครับก็ก็ข้อเสียอย่างที่ว่าฮะว่ามันมีความเสี่ยงสำหรับคนที่เข้าลงทุนแต่ข้อดีก็คือคนที่เป็นคนอ้อมๆเนี่ยมันดีเพราะตลาดมันคึกคักมากขึ้นเนาะอย่าง Nvidia อะไรพวกนี้ที่เขาทำ เอ ไอ ทำเทคโนโลยีอะไรที่มันได้ประโยชน์ทางอ้อมๆมันก็ดีไปด้วยนะนะครับสำหรับพวกหุ้นเทคโนโลยีนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งนะเล่าซะยาวเลยนะครับสุดท้ายนะสำหรับวันนี้ก็เล็กๆน้อยๆครับก็จะมีกรรมการเฟดสาขานิวยอร์กนะชื่อว่าคุณวิลเลียมเนี่ยนะครับแกก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีกรรมการอีกท่านพูดเนี่ยก็พูดเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะเหมือนกับเตรียมกันมานะก็คือพูดว่าเงินเฟ้อมีแนวโน้มลงสู่เป้าหมายแล้วนะทุกคนพูดไปทางเดียวกันแล้วนะว่าตอนนี้เงินเฟ้อลงสู่เป้าหมายแน่นอนนะทุกคนพูดไปทางเดียวกันแล้วก็พูดว่านโยบายการเงินตึงตัวแล้วนะครับผมแต่ก็ทุกคนก็พูดเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือเงินเฟ้อ ลงไปสู่เป้าหมายนะคือวันนี้เงินเฟ้อสหรัฐยังไม่ถึงเป้าหมายเนาะเป้าหมายสหรัฐคือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกคนมาพูดเหมือนกันว่าเดี๋ยวมันก็ลงไปถึงสองนะครับแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดเหมือนกันก็คือเอ่อไม่ได้จะรีบลดดอกเบี้ยนะนะฮะไม่จำเป็นต้องรีบแต่คิดว่ามันตึงนโยบายการเงินตึงตัวพอแล้วไม่ต้องขึ้นต่อไม่ต้องขึ้นแต่ว่าลงเนี่ยไม่ต้องรีบลงเหมือนกันนะก็พูดเหมือนกันหมดเลยนะหลายหลายท่านแล้วที่พูดออกมานะครับก็เอ่อน่าคิดเหมือนกันนะว่ามันจะไปเป็นพล็อตแบบเอ่อพล็อตเดียวกับช่วงเอ่อเฟดตอนเอ่อช่วงหลายๆรอบที่ผ่านมาเนาะก็คือเตรียมกันมาก่อนแล้วก็พูดไปในทางเดียวกันนะฮะผมแล้วก็สุดท้าย action จริงๆมันก็อีกเรื่องนึงนะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกตลาดอยากให้ทุกคนพูดเหมือนๆกันหรือเปล่านะครับก็เป็นแบบเงินเฟ้อลงแล้วนะแต่ดอกเบี้ยไม่รีบลดนะครับแต่อีกของจริงนะอีกเรื่องนึงนะครับอ่ะเอ่อเยอะๆเลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะครบถ้วนนะครับผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ